สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกัน ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่นี่เลยครับ ดังนั้นใครที่อยากจะทราบว่าในช่วงนี้มีภาพยนตร์เรื่องไหนเข้าฉายอยู่บ้าง และแต่ละเรื่องกระแสการตอบรับเป็นยังไงทำรายได้กันไปเท่าไหร่แล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุชีราครับ ที่โดเนทมาสนับสนุนรายการ 200 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณตรี 35 บาท คุณธเนศวร 64 บาท คุณอาทิตย์ 26 บาท คุณธนงศักดิ์ 120 บาท คุณภานุพงศ์ 55 บาท คุณอัชรา 50 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท และขอขอบคุณ super donate จากคุณปรีชาครับ โดเนทมา 500 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 27 ตุลาคม 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Crayon Shin-chan The Movie Super Hot The Spicy Kasukabe Dancers ร้อนแรงแซ่บเวอร์แดนเซอร์คาซึคาเบะการกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยคอมเมดี้จากค่ายชินอิแอนิเมชันกับเรื่องราวการผจญภัยในประเทศอินเดียของชินจังและเพื่อนๆ โดยชินจังในภาคนี้เพิ่งเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่ประเทศญี่ปุ่นฉายมาตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมแล้วครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง แล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 15.6 ล้านเหรียญ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในอเมริกาครับกับภาพยนตร์เรื่อง Shelby Oaks คลิปเฮี้ยน คดีหลอน ภาพยนตร์แนว horror thriller จากค่ายนีออน กับเรื่องราวของการสืบหาความจริงในเหตุการณ์หายตัวไปอย่างลึกลับของกลุ่มนักล่าผี โดย Shelby Oaks เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 2.8 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 2.3 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถึงแม้รายได้เปิดตัวจะค่อนข้างน้อย แต่ก็ใช้ทุนสร้างไปไม่เยอะครับ ดูแล้วสุดท้ายแล้วก็น่าจะพอเอาตัวรอดไปได้ ซึ่ง Shelby Oaks จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับ Regretting You รอยรักปมร้าว ภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย Paramount Picture ที่เล่าเรื่องราวของความรักและความลับในครอบครัว โดย Regretting You เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 22.8 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 60 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ รายได้เปิดตัวประมาณนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางครับ ส่วนเรื่องนี้จะเข้าฉายบ้านเราวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับกับ Good Fortune เทวดาแบบใด ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่ายไลออนเกตผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของคีนูรีฟในบทบาทของเทวดาที่ถูกลงโทษให้มาใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ โดย Good Fortune เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 12.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่ารายได้น้อยเกินคาดครับสำหรับหนังที่มีนักแสดงนำอย่างคีนูรีฟ Cat 4K ศูนย์รวมสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม ดูคลิปลื่นไหลไม่มีสะดุด ความบันเทิงที่เลือกได้ในแบบของคุณ การันตีเชื่อถือได้ 100%อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา Cat 4K กันนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Black Phone 2 สายหลอนซ่อนวิญญาณ 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Blumhouse และ Universal Picture กับเรื่องราวของฆาตกรและความหลอนที่มาพร้อมกับโทรศัพท์สีดำ โดย Black Phone 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 80.4 ล้านเหรียญ กระแสการตอบรับใช้ได้เลยนะฮะสำหรับ Black Phone 2 เข้าฉายไปเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นตอนนี้ได้กำไรเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Good Boy ม้าหมาเห็นผี ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Independent Film เรื่องราวของการต่อสู้กับสิ่งเหนือธรรมชาติของเจ้าม้าหมาเพื่อปกป้องเจ้านายของมัน โดย Good Boy เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 750,000 เหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 7 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างน้อยมากครับ หนังได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายแล้วครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Smashing Machine ตำนานเครื่องจักรสังเวียนเดือด ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่าย A24 ที่สร้างขึ้นจากชีวิตจริงของมาร์คเคอร์ ยอดนักสู้ MMA ในตำนาน ซึ่งก็ได้ The Rock มารับบทเป็นมาร์คเคอร์นะครับ โดย The Smashing Machine เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 50 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 19.6 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหนังเฉพาะกลุ่มนะครับ รายได้ก็เลยค่อนข้างน้อยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Gabby's Dollhouse The Movie บ้านตุ๊กตาของ Gabby ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้แฟนตาซีจากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากซีรีส์สุดฮิตของ Netflix กับเรื่องราวการผจญภัยเพื่อกอบกู้บ้านตุ๊กตา โดย Gabby Dollhouse เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 กันยายน ใช้ทุนสร้างไป 32 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 67.6 ล้านเหรียญเท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Gabby Dollhouse คุ้มทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้ยังต้องเอาใจช่วยกันอยู่ครับกับ One Battle After Another หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของลีโอนาร์โด ดิคาปิโอกับภารกิจช่วยเหลือลูกสาวหนึ่งในสมาชิกกลุ่มอดีตนักปฏิวัติ โดย One Battle After Another เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 กันยายน ใช้ทุนสร้างไป 130 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 179.9 ล้านเหรียญ จริงๆ รายได้ก็ไม่ได้แย่นะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ใกล้เคียงที่จะคุ้มทุนเลยครับ ส่วนเรื่องนี้รายได้กลับมาขยับอีกครั้งหนึ่งครับ กับ Chainsaw Man The Movie Reze Arc เรื่องราวของ Reze ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นจากค่ายแมปป้าประเทศญี่ปุ่น ที่จัดจำหน่ายโดยค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวการต่อสู้ของนักล่าปีศาจผู้ได้รับพลังวิเศษ โดย Chainsaw Man เข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง แล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 108 ล้านเหรียญ เชนซอว์แมนสัปดาห์นี้ไปเปิดตัวที่อเมริกานะครับ รายได้ก็เลยขยับขึ้นมาได้เยอะพอสมควรครับ เช่นเดียวกับเรื่องนี้ที่ไปแรงที่ฝั่งอเมริกาเหมือนกันครับ กับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Movie Infinity Castle ดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขต ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Aniplex ที่จัดจำหน่ายโดยค่าย Sony Pictures เล่าเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างนักล่าและเหล่าอสูร โดยดาบพิฆาตอสูรในภาคนี้เข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 20 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 666.7 ล้านเหรียญ ก็กำไรมหาศาลนะครับสำหรับ Demon Slayer ในภาคนี้ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 7 ล้านเหรียญครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Conjuring Last Rites คนเรียกผีพิธีกรรมครั้งสุดท้าย ภาคสุดท้ายของ The Conjuring ครับภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers กับคดีสุดท้ายสุดสยองขวัญของเอ็ดและลอเรน โดย The Conjuring ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 5 กันยายน ใช้ทุนสร้างไป 55 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 486.8 ล้านเหรียญ ก็กระแสการตอบรับดีเยี่ยมครับ กลายเป็น The Conjuring ภาคที่ทำรายได้สูงที่สุดในแฟรนไชส์ไปเป็นที่เรียบร้อย ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ Tron Ares ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟจากค่ายดิสนีย์กับเรื่องราวการทำภารกิจสุดท้ายของโปรแกรมอัจฉริยะที่ถูกส่งตัวมาจากโลกดิจิตอล โดย Tron Ares เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 180 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 123.3 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับ แต่กระแสการตอบรับไม่ดีเท่าที่ควร ดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องของดิสนีย์ในปีนี้ที่จะขาดทุนนะครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากภาพยนตร์เข้าฉายใหม่เรื่องนี้ครับกับภาพยนตร์เรื่องเสือภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่ายสหมงคลฟิล์มกับเรื่องราวของการกวาดล้างเหล่าโจรของทางการที่ทำให้เสือต้องมาปะทะกับเสือโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมใช้ทุนสร้างไปประมาณ 55 ล้านบาทปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 30 ล้านบาทเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย100 กว่าล้านขึ้นครับถึงจะคุ้มทุนใครที่เป็นแฟนจักรวาลขุนพันธ์ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆกันแล้วกันครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องธี่หยด 3 ครับภาพยนตร์แนวแอคชั่นฮอเรอร์ผจญภัยจากค่าย M Studio และช่อง 3 ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 450 ล้านบาทก็ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุดในปีนี้อยู่ครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 27 ตุลาคม 2025 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง